เอ่อสวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> ขอเรียกคำว่าเพื่อนๆนะหายไปนานเลย วันนี้ก็จะมารีวิว rotring หกร้อย three in หนึ่ง นะครับ อ่าก็ได้ลองสั่งซื้อมานะ หน้าตาจะเป็นใส่ถุงมาอย่างนี้ฮะ นี่ นี่ก็เดินไปซื้อที่ห้างนะ เพราะว่า ในเน็ตก็มีทั่วไปแต่ไม่กล้าสั่งจากเน็ตเท่าไหร่นักนะฮะ หน้าตาก็จะใส่ถุงมาอย่างนี้ ดูนะเห็นไหมฮะ แล้วช่วงนี้ไปซื้อก็มีส่วนลดนิดหน่อยแล้วเขาแถมถุงนี้มาด้วย อันนี้เป็น ปากกานะ rotring หกร้อย three in one หน้าตาจะกล่องกล่องจะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูของแถมหน่อยเขาแถมอะไรบ้าง อาจจะแถมอันนี้เป็นกล่องถุงกระดาษให้ถือกลับมา ซึ่ง roting เราเห็นอยู่แล้วมาตั้งแต่ของเยอรมันเนาะ เวลาอ่านอ่านจะอ่านเรียงเอ่อ Rotring แปลว่าวงแหวนสีแดงนะครับ ใครใช้ดินสอมาก็จะทราบอยู่ ผมก็จะมีพวกนี้อยู่ประจำอยู่ เราเขาก็ผมซื้อจากร้านนี้เขาก็จะมีถุงของ ของนี้แถมให้ช่วง จะใกล้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ อันนี้ก็เล็กน้อย ใส่ถุงมา ราคานะของตัวเนี้ย rotring เนี่ยเราดู product ก่อนดีกว่า ลักษณะกล่องเขาตัวนี้ นะฮะ นี่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ rotring three in one นะครับ มาพร้อมกล่อง นะ แล้วก็ราคา ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนี่มีบิลยาวเหยียดเลย ก็ไม่ได้โฆษณาร้านเขานะ ราคาเนี่ยพอมันลดแล้วเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ด้วยราคาของเขาอ่ามาดู product กันก่อนดีกว่า product หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ฮะ สมัยก่อนนะตอนที่ผม ขายสินค้าใน eBay เนี่ย ผมเห็นอยู่แต่ก็อยากจะซื้ออยู่ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้ ก็ได้ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้อยู่นานนะฮะ คือเป็น Parker ซึ่ง Parker เขาจะมีสลักชื่อได้ แล้วข้อดีของเขาคือรับประกันตลอดอายุการใช้งาน สมัยก่อนนะ สมัยนี้ผมก็เห็นรับประกันอยู่ คือเราส่งซ่อมได้ เจ้าตัว Parker เนี่ย ถ้าเทียบกับ rotring ตัวเนี้ย ก็จะ ใกล้เคียงกันนะ เดี๋ยวเราเอามาเทียบกันก่อน เรามาดูของ rotring หกร้อย เนี่ย มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็น Limited Edition ก็คือจะไม่ใช่ three in one ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่า เขาเป็น three in one นะฮะ เห็นไหม แล้ว Parker กับ rotring ของบ้านเราอะคือตัวแทนจำหน่ายเดียวกัน นะ อ่าเวลาที่ซื้อปุ๊บเขามีโปรโมชั่นอย่างหนึ่ง คือของไอ้ rotring หกร้อย three in one เห็นไหมฮะ ก็สวยงามดีนะ โปรโมชั่นของเขาคือเหมือน Parker เลย สลักชื่อได้ นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีชื่อชื่ออยู่ด้วย ผมชื่อส้มโอเรียกว่าสโมเนี่ย ผมก็สลักปีเลย สองพันยี่สิบสาม ซึ่งกำลังจะหมดปีพอดีก็อ่ะโอเค ก็สลักชื่อ เวลาสลักออกไปอ่ะ เนื้อของเขาอ่ะจะมีสองสี นะฮะ ถ้าเป็นสีสีเนี้ยสลักไปปุ๊บคุณจะเห็นเป็นสีทองเห็นไหมครับ อยู่ข้างล่าง อ่ะ แล้วก็อีกดินสออีกรุ่นหนึ่งจะเป็นสีดำ ถ้าคนชอบสีดำก็จะสามารถซื้อสีดำมาใช้ได้ อ่าใช้คำว่าดินสอเพราะว่าถ้า Limited Edition เนี่ยจะเป็นปากกาล้วนๆกับดินสอ แต่อันนี้เป็น three in one นะครับ เขาจะมีสีดำอีกรุ่นหนึ่ง และ Limited Edition เนี่ยจะเป็นสีเป็นปากกาอย่างเดียว นะ แต่ด้วยความที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะ ใช้ตัวนี้ แล้วก็ใช้ที่สอด้วยด้วยอาชีพนะครับ มันทำให้ต้องพกหลายด้าม แต่ถ้าอันนี้ก็คือด้ามเดียวเลย อ่าเรามาดูความต่างกัน ถ้าตัวนี้เขียนในวัสดุแทบจะพื้นทุกพื้นผิวเลย แต่ปากกาไส้มันแพงมาก จนแทบจะเรียกได้ว่าซื้อปากกาใหม่ได้ Dimension เขาต่างกันนะเห็นไหม นิดหนึ่ง เวลาเราพกไปเนี่ยพอเราเสียบเข้ากระเป๋าปุ๊บ ส่วนหัวเนี่ยก็จะสูงกว่ากันประมาณเซนหนึ่ง นะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าหัวเขาจะสูงขึ้นมาเซนหนึ่ง แล้วความยาวของเขานะฮะ ความยาวของเขาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า โดยประมาณ นะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Parker ตัวเก่าเนี่ย Parker นี่ผมใช้เป็นสิบปีเหมือนกันนะ อยู่ที่ สิบสาม เซน ยาวกว่ากัน หนึ่งจุดห้า เซน มันไปอยู่ตรงส่วนเนี้ย ครึ่งเซน แล้วตรงหัวเนี่ยหนึ่งเซน ที่ยาวออกมากว่ากันนะเรื่องของ dimension เรื่องของน้ำหนัก อ่าผมมีตาชั่งนะแต่แต่แป๊บหนึ่งก็ยังยังไม่ได้โชว์เรื่องของน้ำหนัก เรื่องของน้ำหนักแน่นอน ทรีอินวัน ย่อมน้ำหนักมากกว่าอยู่แล้ว ส่วนตัว Parker น้ำหนักน้อยอ่า เราให้ดูเรื่องของการเขียนนะครับ เส้น เส้นของ Parker อาจจะไม่เขียนจะออกมาแนวนี้นะฮะ ส่วนเส้นของตัวนี้ ดูลักษณะการการการเอาไส้ออกมา เราหมุน เนี่ยหมุนที่หนึ่งจะ เปลี่ยน อันนี้ผมใส่สีดำนะฮะ โดยเขาจะมี ไส้น้ำเงินแถมให้อยู่ตรงนี้ อันนี้ถ้าเราจะหมุนอีกทีหนึ่งจะเป็นสีแดง นะครับปากกาแดง แล้วก็เราจับหมุนอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นดินสอ เราก็กดไส้มาเหมือนปกติฮะ นี่คือดินสอ แล้วเราก็กด เก็บดินสอได้ เวลาเราเก็บ ตัวไส้เขาเนี่ย หมุนครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะ ตรงปากกานี้ก็จะหลุดไป หยุดไป อ่ะเอาเอาทิปมาฝาก พวกนี้มันจะเปราะบางมาก เวลาที่ตกจะมีปัญหา เหมือนเจ้าตัว Parker เนี่ยทำไมผมใช้ได้เป็นสิบ สิบปี พอตกปุ๊บ เมื่อกี้ตอนที่เขียนเห็นไหมเส้นไม่ค่อยออก เส้นเขาจะขาด คราวนี้ลักษณะของเส้นที่ขาดเนี่ย อันนี้ทิปนะ จะใส่ช่วงช่วงคั่นเวลาแล้วกัน พอเส้นเขาขาดเนี่ยวิธีแก้นะครับ ทิปที่หนึ่ง เราต้องเข้าใจว่าปากกาเขาอะ หัวมันสมัยก่อนมันปากกาตามาเนี่ยหัวทังสเตนจะแข็งมาก เคยมีโฆษณาที่ไปวางปุ๊บแปะเทปกับ รางรถไฟรถไฟวิ่งผ่านเนี่ยตัวนี้จมเข้าไปในเนื้อรถไฟเลย เพราะฉะนั้นหัวทังสเตนเขาจะแข็งมาก ลักษณะหัวปากกาเนี่ยเขาจะมีลักษณะหุ้มอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ใส่น้ำหมึกเข้ามา เวลาที่ทำร่วงปุ๊บเนี่ยไอตัวที่หุ้มตรงนี้จะเกิดอาการเบี้ยว แล้วก็หมุน ตรงนี้เบี้ยวทำให้เกิดเส้นขาดได้ วิธีแก้คือใช้ความอดทนหน่อย ให้เรา ลากผ่านวัสดุตรงนี้ฮะเราก็ลากอย่างเงี้ย ลากอย่างเงี้ยนะ ลากเล่นๆไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาร่วงตรงไหนนี่ ถ้าตรงนี้ไม่สึกหรอหรือไม่เสียมากเกินไปเนี่ย การลักษณะของการหุ้มเหล็กที่ลงมาก็จะมาหุ้มของหัวทันสแตนเหมือนเดิม เส้นหมึกก็จะกลับมาจากที่ขาดก็จะกลับมาใช้ได้ปกติ อ่า อันนี้คือทิปที่หนึ่ง นะครับ ส่วนทิปที่สอง อ่า เรื่องของการทำตกแล้วก็กลับมาให้หัวใช้ปกตินะ เพราะไส้มันราคาค่อนข้างแพง ถึงจะของแท้ถ้าทำร่วงก็จบเหมือนกันแหละ เพราะพื้นมันย่อมแข็งแรงกว่าอยู่แล้ว ทิปที่สอง ในกรณีที่จับไปแล้วลื่น ตัวนี้ฮะลื่นมากเลย ผมใช้ ใบเลื่อยฮะ เพราะว่ามีอยู่รุ่นหนึ่งที่ทำตัวนี้มันเป็นเหมือนตารางตะข่าย ก็เลยได้ไอเดียเอาใบเลื่อยมาฝนฝนฝน แต่ไม่มากนะ เพราะเราจะเจ็บมือเวลานั้น แล้วก็ไม่ลึก เพราะว่าฝนแค่เป็นรอยเห็นไหมจะเห็นเป็นรอยๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราจับแล้วไม่ลื่นนะครับ อ่า จับแล้วไม่ลื่น พอเวลาใช้ไปสัก สองสาม เดือนเกิดแย่อีก เราก็มาฝนอีก มันก็จับแล้วไม่ลื่น มันทำให้อันเนี้ยใช้มาเป็นสิบปีเลย อ่า ด้วยความที่เป็น บริษัทเดียวกัน จึงพูดถึงเรื่องการใช้งานว่าไอ้ตัวเนี้ยผมผ่านเลย สิบ ปีเนี่ยผ่านเลยครับ แล้วเรามาดูตัวใหม่บ้าง ของทิปที่สองเนี่ยเขาทำ mark ไว้ให้เราเรียบร้อย เห็นไหมฮะ นี่ mark ไว้ให้เรียบร้อย นี่เนื่องจากว่า ผมยังยกตัวนี้ให้เป็นแชมป์นะ เพราะว่า ปากกาฮีโร่ที่เติมหมึกเคยใช้ก็เป็นสิบปีแล้วมาเปลี่ยนตัวนี้ เราพัฒนาก็เอา three in วัน มาก็คือจะเป็นตัวนี้ จับแล้วไม่ลื่นเนี่ย ระยะของเขาในการจับ อ่า เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องคิดอยู่แล้วว่า เฮ้ย น้ำหนักมันมากไหม หรือว่าการใช้งานสามอันมันจะมีผลอะไรไหม ขึ้นอยู่กับการจับว่าน้ำหนักเขากับความถนัดมือมากไหม ระยะที่จับเนี่ยตัวนี้มันไม่มีผลเรื่องระยะ เพราะว่า มันคล้ายๆหัวกระสุนแล้วเราจับได้ยาวมากนะครับ เป็นดับเบิลหรืออะไรก็แล้วแต่ตามจะเรียกนะ ส่วนตัวนี้ ระยะที่เขาจับเนี่ย มันจะออกเป็นแนวรุ่นใหม่ ซึ่งไม่เหมือน rotting รุ่นเก่าๆ เดี๋ยวผมจะหา rotting มาให้ดู นะครับ ตัวนี้จับเนี่ยจะได้ระยะนี้ ดีในกรณีที่คนเขียนตรงๆ เห็นไหมฮะ เพราะเขาทำเป็น mark ไว้อย่างเงี้ยให้เราจับได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปเอาใบเลื่อยมาขูดตรงนี้ นะครับ การเขียนผมถือว่าถนัดมาก แล้วก็ไส้เนื่องจากเป็นไส้ที่แถมมากับตัวนี้เขียนดีนะครับ ในกรณีของสีแดงเรามาหมุนปุ๊บ สีแดงเนี่ย ไม่ไม่เป็นประเด็นอะไรในการเขียนเขียนเหมือนตัวนี้เลย เราอาจจะพกได้อันเดียวนะฮะ เรื่องของความทนทานเนี่ยเพิ่งจะซื้อมาก็ยังไม่ทราบนะฮะ ดินสอ ดินสอเราก็ต้องเลือกไส้ตั้งแต่ เอช บี เป็น เอช บี เป็นจาง สอง บี เป็นเข้ม เราเลือกได้เลย นะครับ ตัวนี้เราต้องขยับมาเป็นในสิ่งที่ต้องต้องใช้นะครับ เดี๋ยวผมลองหาดินสอ เอ่อ rotting มาเทียบอีกอันหนึ่งก่อนนะ อ่ะ ต่อครับผม เมื่อกี้ก็ไปหาปากกา ดินสอ rotting มา ดินสอ Rotring ที่ผมใช้เนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะที่ใช้มาค่อนข้างยาวนาน เป็นรุ่นที่ไม่มี ยางนะฮะ เวลาเขียนเนี่ยเนื่องจากเป็น roting เหมือนกันเนี่ย ด้วยความถนัดแล้วเนี่ยเออพอเราเราเราเขียนเทียบกันนะดูดู dimension ก่อน นะฮะเรื่องของการใช้ดินสอ ตัวนี้ก็ยังเตี้ยกว่าอยู่ดีนะเห็นไหม อ่ะแต่การการจับแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าตัวนี้หนักกว่านะฮะความคล่องอ่ะยังไงดินสอเฉพาะทางก็จะโอ้เบาเบากว่าเยอะเลยพอเราลองดูปุ๊บโอ้โหเบากว่าเยอะ แล้วก็ รุ่นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งคือดินสอตัวนี้นะฮะที่มียางเนี่ยซึ่งผมเห็นเขาขายทั่วไป นี่ใช้แล้วก็แทบจะไม่ได้ใช้ต่อนะฮะบางคนก็ใช้จนยางลอก ก็ยังไงก็ยังรู้สึกว่าตัวนี้ดีกว่า ใช้แต่ตอนสมัยเรียนเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แหลมๆหัวแหลมๆเราจะเห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนตัวนี้ก็แทบจะไม่มีขายละผมก็เคยซื้อไว้ก็จะเป็นตัวตัวนี้ ไม่เคยใช้เลย ที ศูนย์จุดสาม อย่างเงี้ยนะฮะ คือเก็บไว้ตัวสัญลักษณ์ตัวเหลืองๆนี่ยังอยู่เลย นะครับแล้วก็ จะเคยมีใช้อยู่อีกตัวหนึ่งคือเป็น roting รุ่นนี้ นะไส้เขาก็จะ ไม่เหมือนทั่วๆไปเพราะว่าไส้เขาจะใหญ่ ตัวตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีแต่ว่าใช้แล้วหัวเขาต้องมาฝนหมึก เราก็ไม่ค่อยจะ ฝนให้มันแหลม อ่าถ้าเปรียบเทียบ สองสาม อันแล้วเนี่ย ผมยังให้คะแนนตัวนี้ดีกว่านะครับแต่ตัวนี้ของ หกร้อย ที in วัน เนี่ยก็ถือว่า ทำทำได้ดีพอใช้เราชินกับน้ำหนักเนี่ย เราก็ถือว่าเขียนได้ดีแต่ความเบาความอะไรเนี่ยตัวนี้ใช้ได้แต่เนื่องจากเขาเป็น ที in วัน นะครับ อีกอันนึงที่จะเปรียบเทียบไม่ได้คือเทคโนโลยีที่ต้องยอมรับว่า พอเรากดหนักๆอ่ะ ศูนย์จุดสาม มันไม่รองรับมือนะฮะพอเราใช้ ศูนย์จุดห้า มันก็อาจจะมีหักตัวนี้เป็น ศูนย์จุดห้า ตัวนี้ฮะที่ใช้ของญี่ปุ่นเนี่ย ซึ่งมันเป็นของถูกๆทั่วๆไปเนี่ยมันเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นอกจาก ศูนย์จุดเจ็ด แล้วเนี่ยเขายังมีโชคเห็นไหมเรากดเห็นไหม เนี่ยมีโชคทำให้ปากกาไม่หัก เวลาที่เรากดทำงานหรือมีอารมณ์ขึ้นมากดเฮ้ยมันมันมีความรู้สึกโชคได้ตั้งประมาณสามมิลอะ สามมิลลิเมตรแล้วแต่หัวมันจะแหลมคล้ายของเก่าอันนี้ถือว่าใช้ดีแต่โดยน้ำหนักแล้วเปรียบเทียบแล้วเกือบจะเท่า เกือบเขาเรียกอะไรอยู่ตรงกลางระหว่างก้อนพวกนี้เลยนะฮะอ่างั้นในตระกูลดินสอทั้งหมดถ้าไอ้ตัวนี้แทนได้เนี่ย ผมว่าไม่ขี้เหร่นะ นะไม่ขี้เหร่เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เราพกด้ามเดียว นะแต่ก็ยังให้คะแนนตัวนี้ถือว่าเป็นคะแนนค่อนข้างสูงแต่ความทนทานเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้เพราะว่าไส้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด เราเลือกไส้ได้หลายขนาดนะ ศูนย์จุดสาม เล็กไปครับเขียนยังไงก็หัก ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า อ่าแล้วเนื่องจากว่าไปเจอนี่ปุ๊บผมก็เลยไปเจอเจ้าตัว เมื่อกี้ค้นมา ก็เลยไปเจอตัวนี้ด้วยไอ้ปากการุ่นเก่าคือฮีโร่ฮีโร่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ฮะสิบปีเอ๊ะทำไมพูดแล้วอ้อมยาวจังเลยอันนี้คือสิบปี เป็นสิบปีเลยกับฮีโร่แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่นะ ตามมาด้วยเอ่อ ตามมาด้วยตัวนี้อีกสิบปีนะเป็นสิบ สิบปีเลย ตัวปากกาของฮีโร่เนี่ยลักษณะเขาจะ เป็นอย่างนี้ เราจะเป็นปากกาดูดหมึกนะฮะหมึกของเขาจะไม่ใช่หมึกที่เป็น หมึกซึมทั่วไปนะเพราะเป็นหมึกที่ซักได้นะฮะตัวนี้ผมใช้แบบค่อนข้างยาวนานเลยเขียนชื่อแต่ละทุกอัน อันนี้ก็จะมีชื่อผมไว้ นะครับ แต่ก็ปลดระวางไปเพราะว่า มันมีเหตุบางอย่างเรื่องของการพกพาแล้วก็ พอเราเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ย สิบปีต่อมาตัวนี้เป็นวิวัฒนาการที่ดีนะฮะการเติมหมึกของเขาก็เป็นตัวนี้นะฮะ หมึกตัวนี้สามารถใช้หมึกแทนได้มีในร้านสมใจ ตัวนี้เราอาจจะต้องไปดูได้ว่าตัวนี้มีในร้านสมใจไหม เดี๋ยวค่อยแกะหมึกมาให้ดูไล่ทีละอัน ตัวนี้จะถูกกว่าเพราะว่าผมใช้หมึกตั้งแต่หกสิบห้าบาทจนตอนนี้ร้อยกว่าบาทละเราจะเห็นว่าหมึกของปาร์เกอร์ตัวนี้ ร้อยกว่าบาทนี่แทบจะซื้อปากกาใหม่ได้เลย แต่ข้อดีของเขาก็คือเออมันไม่หายเวลาเราใช้ เพราะปากกาทั่วไปก็แพง อันนี้ก็จะมีชื่อเหมือนกัน นะครับทุกอันเลย อันนี้จบสองอันนี้ไปเนาะ พอมากระโดดมาถึงตัวนี้ อ่าพวกนี้เก็บไปนะ มันแทนทั้งปากกาแดงและดินสอ นี่คู่แข่งของเขาจะมีใครบ้าง ก็จะมีปากกาพวกนี้ นี่ ปากกาพวกนี้มันจะมีแบบรุ่นสองไส้ที่เบาๆ จะมี แดงกับน้ำเงินหรือแดงกับดำอะไรประมาณนี้ แต่ผมจะเอาตัวสามไส้มาให้ดู สามไส้เนี่ยก็จะเป็นดำน้ำเงินแดงนะฮะ ดำน้ำเงินแดงเนี่ยพอเราเขียนนะครับ ตัวนี้อาจจะเริ่มเริ่มไปละ กดไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่ นะ ผมมีหลายดำอยู่ อ่า ตัวตัวดำน้ำเงินแดง <laughs> เอาเอาที่ดีกว่านี้ดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับ มาละ เอาทำนี้ดีกว่าทำนี้ผมอาจจะลื้อไปเมื่อวาน อันนี้ดำน้ำเงินแดงเราใช้กันเสร็จปุ๊บ อ่ะสามไส้เหมือนเป็นคู่เทียบกันละ ลักษณะของการเติมไส้เขา เอ่อเหมือนกันครับ ก็คือแกะตัวนี้ออกมา ไส้มันจะเป็นแบบนี้สามไส้ เราสามารถดึงออกได้ ผมคงดึงแล้วสปริงเขาจะอะไรสักอย่าง อ่าไส้เขาก็ไม่ต่างกับไส้ของไอ้ตัวนั้นเลยนะฮะ เป็นแบบนี้ เรามาดูไส้ของ กดของตัวนี้ ไส้ของตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ตัวไส้เขาเนี่ย อันนี้ไส้สีน้ำเงินนะ แต่สั้นกว่าเห็นไหมครับ ก็คือเห็นเห็นระดับของน้ำหมึกไหม ถ้าเทียบกับของธรรมดาของถูกๆเนี่ยเห็นไหม ความยาวไส้เท่ากันแต่ผมก็ไม่รู้เขาเติมหมึกมาแค่ไหน การการดูไส้อันนี้ไม่ต่างกัน ทีนี้ข้อกินขาดของเขาเมื่อกี้เขากินปากกาครับ กินดินสอไปละเพราะเขามีปากกาด้วยนะฮะ จะเห็นหัวมันตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย หัวของเขาเนี่ยอ่า เราสามารถเก็บดินสอได้นะครับ เขาแล้วเวลาเก็บหมุนก็คือหมุนกลับเขากินดินสอไปละผมถือว่าเขาชนะ ไอ้รุ่นพวกนี้เพราะว่าเราพกอันเดียวอ่า แล้วเรามาเปรียบเทียบกับพวกนี้บ้าง เขาจะชนะตรงไหน เขามีปากกา มีปากกาแดง ทำให้เราไม่ต้องพกเยอะ นะครับหนึ่งชนะอย่างที่สองก็คือไอ้พวกเนี้ย มีสีดำแต่ไม่มีดินสอ การเปลี่ยนไส้คือแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ การธรรมชาติของเราเนี่ย ถ้าเราต้องใช้ดินสอ พวกนี้ไม่มีดินสอ จบ มันมีปากกาแดง ปากกาน้ำเงินหรือดำให้เราเลือก แล้วก็มีดินสอ การเปลี่ยนไส้ทำยังไงอ่ะอันนี้ ขอบคุณมาก อันนี้หลบไปก่อน การเปลี่ยนไส้ทำยังไง เราก็ ดึงตรงนี้ออกมาครับเนี่ยเขาให้ดึงเลยนะ ตรงนี้นะ เราจับดึงตรงนี้ออกมา นี่ครับ ของเขาจะเป็นอย่างนี้ ผมยังไม่เคยรู้นะว่ามันมายังไง เพราะมันใหม่อยู่ อ่ะดึงเลย อ่ะ มาอยู่แต่ทำไมมันมีรอยอย่างนี้วะเนี่ย ก็วันหน้าจะมีป่ะผมก็ไม่ทราบนะนี่รอยมาอย่างนี้เองพอเพิ่งซื้อเลยวันนี้วันแรกที่แกะออกมา อ่าที่ไปดูนี่ฮะ เขาจะมีสีแดง แล้วก็เวลาดูไส้เนี่ยเขาจะไม่มีตัว mark ที่ดูเหมือนไอ้พวกรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้ เราให้ดู rotting เหมือนกัน รุ่นนี้เราสามารถที่จะหมุนดูไส้ว่าเป็นไส้ สอง บี ไส้อะไรก็ได้ เห็นไหมฮะ อ่าก็ลองซูมดูนิดนึง เนี่ยผมก็พยายามหาอยู่ อันนี้คือไส้ B ถูกไหมครับ ถ้าดินสอคุณเป็น เอช บี เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็น เอช บี อ่า โฟกัสกันเนี่ย เอช บี คือคือดินสอรุ่นเนี้ยมันจะหมุนดูได้ ตัวเนี้ยเขายังไม่พัฒนาถึงมาดูว่า เฮ้ย ไส้สีอะไรที่ออกมา คือเขายังเป็น rotring คือมีวงแหวนสีแดงอยู่ จึง ที่หัวปากกาครับ จะมีสีแดงให้เห็น หรือสีน้ำเงินให้เห็น โฟกัสนิดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ เวลาเราใช้เนี่ย หัวปากกาเขาว่าจะเป็นสีแดง สีดำ จะมีวงมาให้เห็น ถ้าเป็นดินสอมันก็จะแหลมกว่าชาวบ้านเขาหน่อย เห็นไหมฮะ เวลาเราหมุนดูก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า แล้วเราจะเปลี่ยนไส้ยังไงนะครับ ลักษณะของไส้อะผมยังคิดว่าเอาไส้ปลอมมาตัดใส่ได้ไหม <laughs> วันนี้ก็ลองดู เพราะว่าบางครั้งเราเขียนไปเสร็จ ถ้าถ้ามันใช้ได้คงไม่เป็นไร แล้วก็ให้ให้ดึงออกตรงๆเลยนะการเปลี่ยนไส้อะ ก็ให้ดึงออกมาตรงๆเลย ลองดึงไส้สีดำออกนะครับ จะดึงมางี้ปุ๊บ แล้วก็ให้ดึงตรงนี้ออก อีกรอบนะ ผมจะดึงแดงๆออกมา จะเห็นไหมครับว่าเป็นกรอบตรงนี้อยู่ที่เป็นสีนี่ฮะ กรอบ ให้เราดึงออกมาตรงๆเลย เนี่ย ลักษณะไส้เขาจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับปากกาถูกๆนะ ผมว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก แต่แต่ความใหญ่ของเขาอะจะไม่เท่ากัน อันนี้คือไส้ของ roting นะฮะ ไส้พวกนี้ถ้าเรารู้สึกว่าแพงไปหายากใช้ไส้ Pentel ได้ก็อาจจะต้องไปดูที่ร้านอื่นว่า เรามีไส้ตัวนี้ไหม หัวจะมี ศูนย์จุดเจ็ด กับ ศูนย์จุดห้า เท่านั้น นะครับ การเปลี่ยนดินสอทำยังไง ดินสอจะเป็นอันนี้ครับ ดินสอนี่ผมก็ลืมไปแล้วว่ายังไงอ่ะเราดูตรงนี้ก่อนนะ ในรูตัวเนี้ยจะมี เห็นไหมครับ เราก็เสียบไส้กลับเข้าไป อ่าขออนุญาตเสียบไส้กลับเข้าไปก่อน อ่ะนี่ครับแค่นี้เองเนี่ยเสียบไส้กลับไปละ การเปลี่ยนดินสอทำไงเปลี่ยนดินสอคือให้ถอดตรงนี้ออกมา ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าโอเคนี่เราถอดมาละ นี่คือดินสอ นะฮะถอดตรงหัวนี้ออกมานี่ จะเป็นดินสอ แล้วเราสามารถใส่ดินสอได้เนี่ย ด้วยความที่ของเขาเล็กมากนะครับใส่ได้ไม่เกิน เขาบอกไม่ควรเกินสองหรือสามอัน ในในรังเพลิงเออไม่ใช่ไม่ใช่ปืนอันเนี้ยหนึ่งอันแล้วก็อันเนี้ยสักสองไส้เนื่องจากว่า พื้นที่เขาเล็กมาก ผมว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นนะมันจะพังเร็วหรือไม่ก็เรายังมีตระกูลของ roting เพราะว่า เจ้าพวก ที่ที่โชว์เมื่อกี้อันเนี้ยคืออยู่มายาวนานมาก นะฮะ ตัวตัวตัวดินสอตัวเนี้ย คืออยู่มา สิบยี่สิบ ปีเพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นชื่อว่าเป็น roting เนี่ยว่าของเยอรมันก็น่าจะทน แต่เขาทำดินสอแบบไหนยังไม่เคยลองรื้อเพราะว่า ทำดินสอด้วยด้วยไส้อันเดียวอันนี้ผมใส่เข้าไปไม่ลงเพราะผมติดไส้ละ เนี่ย คือ พอเราใส่ไส้เข้าไปเราก็ใส่เข้าไปปกติอย่างเงี้ย แต่ขณะของ mechanic ในการที่จะแบบว่า กดเขาอะเนี่ย อุ้ยขอโทษครับ ตรงเนี้ย คุณลองดูนะ เขาทำงานยังไงก็ไม่รู้ คือเวลาที่ที่กดให้ไส้ดินสอออกมา เนี่ยแค่ด้ามมันอย่างเดียวเนี่ย กดปุ๊บ เห็นไหมมันออกมาละ mechanic ของไอ้ไอ้แท่งเนี้ย ส่วนนี้เองอ่ะจะเป็นตัวที่ที่เดินไส้ดินสอ โอ้มันก็สุดยอดนะ แล้วถ้าเกิดมันหักหรือว่า เสียบออกไปเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยถ้าถ้าเรารื้อก็นึกออกงั้นดินสอที่มีเนี่ยในหัวตรงนี้เองเพราะว่า ประมาณสองเซนครึ่งเนี่ย เป็นพลาสติกที่ทำเป็นดินสอ นะครับ อืม แต่เนื่องจากการฟิตไส้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากไปกว่านี้เลย นะเวลาใส่กลับก็จับใส่กลับไป ขมุนนั่นเนี่ยมา ใส่กลับไปอย่างนี้เอง อ้าว ไส้ผมกระเด็นหักไปแล้วเมื่อกี้ มองทันไหมฮะ กลายว่าดินสอผมไม่ออกไปละ อ่าไส้ไส้ดินสอผมเมื่อกี้กระเด็นปุ้งออกไปละ นะครับ อันนี้เราก็จับให้มันอยู่ในระดับที่ ที่ที่เท่าๆกันทั้งสองสามอันอ่าลองใหม่นะ เมื่อกี้พอผมทิ้งค้างไส้ปุ๊บพอผมหมุนไส้มันกระเด็นปุ้งออกไปเลย นะ <laughs> คงไม่พังมั้ง อ่ะอันนี้เรากลับจับใส่เหมือนเดิมแล้วเราหมุนดูนะฮะ หมุนไม่ไปอ้าว อันนี้สดๆนะครับไม่ได้รีวิวอะไรว่า เขามี mark อะไรไหมเห็นไหมหนึ่ง mark ตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ต่อครับ หลังจากที่หายไปแวบหนึ่งก็คือ เอ่อ เห็น mark ตรงเนี้ย mark ตรงบริเวณนี้ครับเนี่ย เอ่อ จะทำไปรีวิวไปนะต้อง เอ่อ เข้าใจว่าสดๆเลย mark ตรงนี้ก็เลยเขาเอาไปเอาไฟฉายมาลองส่องดูว่า ข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ แล้วส่องแล้วปุ๊บ ไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ ไม่เห็นอะไรเลย มันมายังไงวะ ไม่เห็นอะไรเลย จะถอดอะไรก็ เลยมาดูลักษณะของของกายภาพเขาว่า อ๋อ ตัวเนี้ยเขามาเพื่อที่จะให้เบ่งไว้เฉยๆ ตัวนี้เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย ให้เขาอยู่ในสภาพนี้ งั้นเวลาก่อนจะใส่กลับเนี่ย ผมจะจับซ้ายนี่นะฮะ แล้วจับขวา แล้วก็หมุนฮะ เห็นไหมฮะ กายภาพเขาจะขึ้นมาอย่างนี้ สลับกันเข้ามา อ่า แล้วก็อยู่ตรงนี้นะฮะ สลับกันขึ้นมา เวลาก่อนจะใส่กลับเนี่ย ให้เราเลือกประมาณแบบว่า อยู่ในสภาวะ off อะ ภาวะ off ก็คือ คาดว่านะฮะ ไม่ใช่ดินสอออกหรืออะไรออก ให้คาดว่าให้มันตำแหน่งใกล้กัน เห็นไหมฮะ เขาจะสับกันขึ้น นะครับ สภาวะ off เนี่ยก็ขอให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่า ไม่ได้มีอันใดอันหนึ่งขึ้นไปข้างบนนะฮะพอ off เสร็จ ก็อาจจะชอบความ แข็งแรงหรือรุนแรงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ทำออกมาค่อนข้างดี ถ้าเราใส่แล้วไม่สุดนะฮะตัวเนี้ย ถ้าต้องต้องทำอะไรก็ให้มันสุดไปเลย คือแบบว่าใส่ปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะไม่ไปค้ำ ลักษณะของ dimmer เนี่ย มันจะไม่ค้ำเข้าไปรูตรงนี้ งั้นเวลาที่ใส่ดินสอเสร็จแล้วเนี่ย ทุกอย่างแน่นประกบโอเคเรียบร้อยแล้ว ให้จับตรงนี้นะฮะ ใส่แล้วก็ ให้ระดับของเขาอะสุดตรงนี้เลย เพื่อที่จะให้ให้แกนตัวนี้แน่นกับตรงกลางนี่เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะจำง่ายเอา mark ตรงนี้ไว้กับตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะ mark mark ตรงนี้ไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วกดไว้ให้แน่นเลยนะ กดไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดี พอกดแน่นปุ๊บ การทำงานของเขาจะออกมาเป็นปกติ ก็ผมก็ตอนแรกมันจะพังหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่ได้พังอะไรนะฮะ เราก็ ก็ค่อนข้างที่จะคิดไป ของเขาก็มีโชคนิดนึงเห็นไหมฮะ มีโชคนิดนึง เราก็เก่งจะพัง แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้แข็งแรงนะ นี่เรากดปิดไว้ก็จะเก็บหัว ได้ ลองลองทดสอบดู สีดำเมื่อกี้ นี่สีแดงนะครับ แล้วก็ดินสอ ดินสออะตอนที่หักไส้เมื่อกี้ ก็เด็นออกกับตาเลยนะ กระเด็นปุ้งออกไปเลย เพราะว่าผมไม่ได้เก็บไส้ พอเวลาที่ใส่เข้าไปปุ๊บ กระเด็นหมดเลยเมื่อกี้ นะ ก็ฟีดออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ตัวนี้ต่อนะฮะ สีดำ อ่า โอเค เราจะเห็นได้ว่า ต้องใส่ตรงนี้ให้สุดครับ แล้วพอใส่สุดไม่ต้องกลัวเขามีโชค แต่เราต้องดันให้แน่นนะฮะ พอดันแน่นปุ๊บ ดูตรงนี้เหมือนจะจะแบบโอ้โห ไปไกลเลยอะไรเงี้ย ก็ ก็เก็บไส้ได้ดีนะครับ การทำงานออกมาก็ได้ดี ดินสอ ปากกานะครับ คือถ้าหากว่าไม่ดันให้แน่นเนี่ย แต่ดันแน่นก็ดีอย่างนะ ผมก็ไม่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนตอนที่มาครั้งแรกนะฮะ น่าจะครบถ้วนแล้วนะ เรื่องของ อ้อยังเหลือขาดอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ เรื่องของราคาและเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนนั้น การสลักชื่อ การเปลี่ยนไส้นะครับ เอ่อ แล้วไม่มี mark อะไรก็ให้ดู mark จากตรงหัวเนี่ยที่มันเป็นสี สีอะไรขึ้นมาจะเป็นเศษหมึกหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะ ส่วนการหมุนปิดเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างกลาง งั้น เลือกการหมุนปิดที่ตรงไหนก็ได้ แต่ขอให้หัวเนี่ยเขาไม่โผล่ออกมา เหลืออีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับแชมป์เก่าที่ผมเล่นอยู่เมื่อกี้ น้ำหนักของตัวเนี้ย อ่า ผม ผมใช้หน่วยเป็นกรัมนะฮะ เนี่ยหน่วยเป็นกรัม น้ำหนักเขาอยู่ที่ เอ่อ สามสิบสองจุดหก เดี๋ยว roting นี่เห็นไหม พอ พอ พอทำร่วงปุ๊บก็กลับมาเขียนได้ไม่เหมือนเดิม นะครับ น้ำหนักเขาอยู่ที่ เอ่อ รถ T in วัน อยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่ สามสิบสองจุดห้า นะครับ กรัม แต่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้นะฮะ เปรียบเทียบกับเจ้าปาร์เกอร์ตัวเก่า นะฮะ ปาร์เกอร์ตัวเก่าเนี่ย ผมดันซะจนไส้มันทะลุออกมาอย่างนี้เลยเนี่ย รู้สึกว่ามันสูงไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ปาร์เกอร์ตัวเก่าน้ำหนักอยู่ที่ สิบสามจุด หก กรัม อ่ะ เรามาเทียบเทียบไอ้นี้ดูบ้าง นะฮะ ตัว ตัวนี้ นะครับ ดินสอ อ่า ดินสอ roting ดินสออย่างเดียวอยู่ที่ สิบจุดสี่ กรัม แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าตัวปากกาสามไส้ แต่เขาไม่มีดินสอนะ ซึ่งดินสอก็มีปากกา เขา <laughs> เป็นพลาสติกเนาะ พลาสติกสามไส้จะอยู่ที่ สิบจุดห้า เวทของ อ่า น้ำหนักของเขาเนี่ย เห็นนะฮะ น้ำหนักของเขาเนี่ย ดินสอปกติเนี่ยคือ สิบจุดห้า เปรียบเทียบกับดินสอธรรมดาได้เลย ตัวปากกาพลาสติกเนี่ย เท่าได้เลย แต่ตัวนี้น้ำหนักสูงกว่าเขาเพื่อนเลย คืออยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า กรัม สามสิบสองจุดห้า กรัม ส่วนปาร์เกอร์ที่พกอยู่เนี่ย ก็คือ สิบสามจุดหก กรัม ว่าไปแล้วเนี่ย น้ำหนักเกือบสามเท่าเหมือนกันเลยนะ เพราะว่าเขารับ เขาใช้ได้ถึงสามอย่าง น้ำหนักเกือบสามเท่าเหมือนกันเลย งั้นถ้าเกิดแชมป์เก่ายาวนานอย่างไอ้เจ้าตัวนี้ถ้าปากกาใส่หมึกเนี่ย ยังอยู่ที่ สิบห้า กรัม ก็อยู่ตรงกลางๆนะครับ ตัว ตัวปาร์เกอร์ จะอยู่ตรงกลางๆ แต่ถ้าเกิดปากกาสูบหมึก สูบหมึก ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังใช้เซ็นชื่อใช้อะไรอยู่ บางคนก็ชอบนะ แต่ของผมใช้ตัวฮีโร่เพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะอยู่นานมาก แล้วก็ ข้างในไม่เสื่อมสภาพเลย ต้องเติมหมึกถูก ก็เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ สิบห้าจุดห้า ฮีโร่อยู่ สิบห้าจุดห้า ห้า กรัม ตัวนี้น้ำหนักเยอะมากครับ สามสิบสองจุดห้า กรัม โอเค น่าจะครบถ้วนแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมว่าก็ต้องลองใช้ดูนะ โดย ต้องมาดูเรื่องของความทนทานอีกทีหนึ่ง แล้วก็สำหรับราคาที่มาพร้อมกับการใช้งานขนาดนี้นะครับ ก็ต้องลองใช้ดู แล้วก็เขาจะพกไปได้ทุกที่เหมือนเจ้าตัวนี้ไหม ที่สามารถไปกับกางเกงยีนก็ได้ ไปกับอะไรก็ได้ รวมถึงเข้าไปปั่นในเครื่องซักผ้าเสร็จกลับออกมา เออ ยังใช้ได้ไม่เสีย นี่ต้องผ่านการพิสูจน์ดู ใครสนใจ ก็สามารถที่จะไปลองหาซื้อได้นะครับ เพื่อ จะ เป็นของขวัญของฝากอะไรอย่างเงี้ยใกล้เทศกาลแล้ว ก็ประมาณนั้น ก็ขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับ ขอบคุณครับ